สวัสดีค่ะ วันนี้ myhappyphones นะคะ จะมารีวิวตัวหูฟังบลูทูธไร้สายตัวนี้นะคะ ตัวนี้นะคะจะเป็นรุ่นปรับปรุงใหม่นะคะ ที่ตอนนี้นะคะฮิตมากนะคะ แล้วก็เป็นรุ่นที่ดีที่สุดนะคะของ เจ บี แอล เลยนะคะ นอกจากจะปรับปรุงตัวแพ็กเกจแล้วนะคะ ก็ยังปรับปรุงเรื่องเสียงด้วยนะคะ ตัวนี้นะคะเขาจะทำเสียงที่เป็นเอกลักษณ์นะคะ แล้วก็สามารถตัดเสียงรบกวนรอบข้างได้ด้วยค่ะ แล้วก็จะมีฟังก์ชันอะไรอีกนั้นก็ชมได้ภายในคลิปเลยนะคะ มาดูลักษณะของตัวกล่องชาร์จกันก่อนนะคะ จะเป็นวงกลมแบบนี้เลยค่ะ จะมีไฟบอกแบตเตอรี่ด้วยนะคะ สี่จุดค่ะ อันนี้ไฟติด สอง จุดก็แสดงว่าแบตก็อยู่ระดับกลางๆนะคะ เวลาเปิดนะคะ เราอย่าดันขึ้นนะคะ อย่าดันฝาตัวกล่องชาร์จนี้ขึ้นนะคะ เพราะอาจจะทำให้หักได้นะคะ เราค่อยๆเลื่อนไปทางซ้ายหรือทางขวานะคะ ก็จะเป็นการเปิดในลักษณะนี้นะคะ ตัวฝาเนี่ยนะคะจะหมุนได้รอบวงกลมแบบนี้เลยนะคะ ดีไซน์ก็จะเก๋มากๆค่ะดู อันนี้แค่เปิดกล่องชาร์จนะคะ ดีไซน์ก็ขนาดนี้แล้วนะคะ แล้วก็ดูที่ตัวหูฟังนะคะ สวยมากค่ะ เขาจะดีไซน์รุ่นนี้นะคะ ดีไซน์ทันสมัยค่ะ แล้วก็น่าใช้มากๆค่ะ และนี่ค่ะก็คือตัวหูฟังนะคะ ด้านข้างค่ะ ตรงนี้นะคะ เขาก็จะมีที่กันรองแบบว่าไม่ให้เจ็บด้วยนะคะ แล้วก็จะมีตัวเนี้ยสำหรับเปลี่ยนมาให้ในกล่องด้วยค่ะ อันนี้นะคะ คือตัวหูฟังเนี่ยนะคะ เขาจะดีไซน์มาให้เหมาะกับสรีระกระดูกหูนะคะ ของทุกคนเลยนะคะ เรียกได้ว่าถ้าใครมีปัญหานะคะ เคยใส่หูฟังรุ่นอื่นนะคะ แล้วก็เจ็บหู หรือว่ารู้สึกไม่พอดีนะคะ หรือว่าหูฟังใหญ่ไปเล็กไปนะคะ ลองใส่รุ่นนี้นะคะ เขาทำการวิจัยมาแล้วนะคะ ว่าเหมาะสำหรับหูทุกแบบเลยค่ะ นอกจากใส่ไม่เจ็บนะคะ แล้วก็สามารถใส่ทำกิจกรรมอย่างอื่นได้นะคะ โดยที่ไม่หลุดแน่นอนค่ะ สำหรับตรงนี้นะคะก็จะเป็นปุ่มแบบกดนะคะ ไม่ใช่ทัชสกรีนนะคะ สามารถกดได้เลยนะคะ ส่วนฟังก์ชันของหูฟังตัวนี้นะคะ ถ้าเรากด หนึ่งทีแบบนี้นะคะ ก็จะเป็นการเล่นเพลงหยุดเพลงนะคะ หรือว่ารับสายโทรเข้าโทรออกนะคะ สามารถทำได้ค่ะ แต่ว่าถ้าเรากดค้างประมาณ สอง วินะคะ ก็จะเป็นการเรียก Siri นะคะ หรือว่าถ้าเปิดกดด้านขวานะคะ ก็จะเป็นการเปิดเครื่องนะคะของตัวหูฟังตัวนี้นั่นเองค่ะ แล้วก็ถ้ากดยาว สี่ วิไปเลยนะคะ กดค้างยาวๆ ก็จะเป็นการปิดเครื่องนั่นเองค่ะ แบบนี้นะคะ เห็นไหมคะ สังเกตเลยค่ะว่าไฟก็จะไม่ติดแล้วนะคะสำหรับตัวหูฟัง แต่ว่าถ้าสมมุติว่าเราเปิดเครื่องอยู่นะคะ และเราก็ไม่มีการใช้งานนะคะ ภายใน ห้า นาทีนะคะ ตัวนี้นะคะก็จะดับเครื่องเองอัตโนมัติเลยค่ะ ส่วนตัวหูฟังด้านขวานะคะ ถ้ากด สอง ทีก็จะเป็นการเล่นเพลงก่อนหน้าค่ะ กด สาม ทีก็จะเป็นการลดเสียงค่ะ และส่วนหูฟังด้านซ้ายนะคะ กด สอง ทีจะเป็นการเล่นเพลงถัดไปค่ะ กด สาม ทีก็คือการเพิ่มเสียงของเพลงค่ะ หูฟังรุ่นนี้นะคะ สามารถใช้ได้ทั้ง iOS แล้วก็ Android นะคะ เวลาใช้นะคะก็เพียงแค่เชื่อมต่อบลูทูธกับโทรศัพท์ของเรานะคะ บลูทูธก็ชื่อว่า แอล แปด ค่ะ เพียงแค่นี้นะคะ เราก็สามารถใช้งานหูฟังรุ่นนี้ได้แล้วค่ะ ข้อควรแนะนำนะคะ เวลาเราใช้หูฟังเสร็จเนี่ย เราควรเก็บในกล่องชาร์จทุกครั้งนะคะ เพื่อเป็นการชาร์จแบตเตอรี่ด้วยนะคะ แล้วก็ป้องกันการสูญหายของหูฟังด้วยค่ะ สำหรับการใช้งานหูฟังนะคะ หูฟังนะคะ ถ้าชาร์จแบตเต็มๆนะคะ จะสามารถใช้งานได้ สี่ถึงห้า ชั่วโมงเลยค่ะ แล้วก็สำหรับกล่องชาร์จนี้นะคะ สามารถชาร์จหูฟังได้ สี่ถึงห้า ครั้งเลยค่ะ เรียกได้ว่าใช้งานกันไปยาวๆเลยนะคะ สามารถใส่ทำกิจกรรมได้ค่ะ กันเหงื่อด้วยนะคะรุ่นนี้ค่ะ สำหรับหูฟังรุ่นนี้นะคะ เสียงของเขานะคะก็จะเป็นเอกลักษณ์เลยค่ะ เสียงเบสนะคะก็จะหนักแน่นค่ะ เสียงคมชัด แล้วก็ตัดเสียงรบกวนรอบข้างได้อีกด้วยค่ะ คุ้มค่าการใช้งานแน่นอนค่ะ รุ่นนี้นะคะ ดีไซน์สวยมากๆค่ะ สำหรับใครนะคะที่สนใจหูฟัง เจ บี แอล รุ่นนี้นะคะ สามารถติดต่อได้ที่ร้าน myhappyphones นะคะ ตอนนี้มีโปรโมชั่นพิเศษสำหรับคนที่สนใจหูฟังรุ่นนี้โดยเฉพาะเลยนะคะ สามารถติดต่อได้ตอนนี้เลยค่ะ เพราะว่าสินค้ามีจำนวนจำกัดนะคะ